ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ป่วยนะคะ ที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ และอาการดีขึ้นนะคะ เรามาสัมภาษณ์เขาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอกพี่เอกเป็นยังไงบ้างเล่าอาการให้ฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ครับคือผมมีอาการปวดคอปวดร้าวลงศอกไหล่ปวดร้าวลงแขนนะครับแต่ไม่มีอาการชาปลายมือไม่มีการชามือแต่จะมีการแบบจี๊ดตรงบริเวณข้อศอก
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วเวลาเราจะหยิบจับของอะไรเนี่ยเหมือนเราจะมีแรงเราอยากจะหยิบจับแต่ว่าเราต้องพยายามฝืนกั้นเพราะมันเจ็บตรงบริเวณข้อศอกครับ
อืม
พอหยิบจับแล้วมันเหมือนเราจะหยิบยกขึ้นมาได้แต่ว่ามันเหมือนกล้ามเนื้อแขนอ่อนแรงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะแล้วเป็นมานานหรือยังคะเนี่ย
ครับเป็นมาประมาณ4 ปีครับ
10 ปีรักษาแบบไหนอยู่คะพี่เอกตอนนี้
ก็คือไปรักษาที่โรงพยาบาลไปหาคุณหมอเฉพาะทางครับ
ค่ะ
ก็คือคุณหมอก็จ่ายยาตามปกติที่คุณหมอจ่ายให้ที่เรามีอาการครับ
อืม
ทานไปในช่วงแรกก็เหมือนอาการจะดีขึ้นแต่พอทานไปนานๆเข้าอ่ะเอ้ยอาการมันไม่หายสักทีพอหมดฤทธิ์ยาปุ๊บมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับผมก็เลยกลับไปหามีช่วงหนึ่งผมปวดมาก
อืม ค่ะ
ก็เลยกลับไปที่โรงพยาบาล นะครับคุณหมอบอกว่าปวดมากถ้างั้นก็ฉีดยาแก้ปวดให้ผมนะครับผมฉีดไปประมาณ2
อืม
ครั้ง2 เข็มอาการมันก็เหมือนจะดีขึ้นประมาณ2 อาทิตย์นะครับแล้วอาการมันก็กลับมาเป็นอีก ครับอันนี้ผมก็เลยเอ๊ะไม่ได้ไปโรงพยาบาลแล้วไม่รักษากับคุณหมอที่โรงพยาบาลแล้วก็เลย
ทำไมคะ
ลองไปรักษาเกี่ยวกับการกายภาพดูครับ
อืม
พอไปกายภาพมันก็เหมือนมันจะดีขึ้นนะครับโดยที่เราไม่ทานยาแล้วครับพอเรากายภาพปุ๊บ
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งผมไป1 ครั้งนะครับ พอไปกายภาพแล้วประมาณ 2-3 วันครับอาการมันดีขึ้นแต่พอหลังจากนั้นมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกไปอย่างเงี้ยผมไปอย่างเงี้ยทุกอาทิตย์ประมาณ3
อืม
เดือน
ค่ะ
ครับมันไม่หายสักทีแล้วผมก็ได้มาเจอกับน้องคนหนึ่ง ผมบอกว่าผมมีการปวดเนี่ยเล่าการให้น้องฟังน้องบอกว่าพี่ลองทานสารอาหารเสริม2ตัวนี้ดูไหมนะครับ
อ่าพอทานไปแล้วเป็นไงบ้างพี่
สารอาหารสองตัวนี้เนี่ย ทานไปแล้วครับช่วง15 วันแรกครับอาการปวดร้าวลงแขนเนี่ยอาการปวดเริ่มเบาลงนะครับ
15 วันใช่ไหมคะอาการเบาลง
ครับ ครับเบาลงประมาณ 20-30%
อืมสุดยอดมากค่ะ
นะครับ ก็คือผมทานสาร2ตัวเนี้ยประมาณทั้งหมด3 เดือน3 ชุด
3 เดือน
ครับอาการดีขึ้นนะครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ได้คะดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนั้นที่ทานไปแล้วอาการดีขึ้นประมาณ 90% ครับ
3 เดือนนะคะอาการดีขึ้น 90%เลยเดี๋ยววันนี้พี่เอ็กซ์เป็นหน้าม้าให้หนูไหม
เปล่าครับคือผมเป็น ทานเองด้วยนะครับ
จริงๆนะคะ
เป็นเองเป็นจริงๆครับไม่ได้โกหกครับ
อยากให้พี่เอ็กซ์ฝากถึงคนที่กำลังแบบว่า เติมความมั่นใจให้กับคนที่จะมาทานหน่อยอะค่ะพี่คนที่ป่วยเป็นโรคนี้อะค่ะ
ครับ ครับคือถ้าได้เจอสารอาหาร2ตัวนี้แล้วครับ ขอให้คุณ คนที่คนป่วยครับลองเปิดใจทานสารอาหารตัวนี้ดูนะครับ
อืม
ผมว่ามันหายจริงนะครับ แล้วก็อาการมันก็จะดีขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับเหมือนอย่างที่ผมทานอยู่ทุกวันนี้อาการผมดีขึ้นครับผม
โอเค โอเคค่ะท่านใดนะคะที่มีอาการเหมือนพี่เอกนะคะปวดบริเวณคอนะคะแล้วก็ร้าวนะคะตามแขนนะคะชาที่ปลายมือนะคะใครที่มีอาการเหล่านี้อยู่นะคะสามารถทักมาใน inbox ได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางคอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะ